สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง Kim to Play the Channel นะคะ วันนี้เราจะพามาดูร้าน Krispy Kreme ในอเมริกากันค่ะ ไปกันเลย วันนี้นะคะเราก็เห็นไฟสีแดงนะคะ ติดอยู่ข้างหน้านะคะ แสดงว่าวันนี้นะคะ ตอนนี้นะคะเขากำลังทำสดๆเลยนะคะ ไฟแดงแบบนี้นะคะ นี่บรรยากาศในร้านนะคะ นี่นะคะ เป็นสายพานที่กำลังทำสดๆเลยนะคะ เราจะได้กินสดๆเลยนะคะ อร่อยมากนะคะ นุ่มมากนะคะ บรรยากาศในร้านนะคะนี่นะคะ ก็จะมีโดนัทหลายแบบเลยนะคะ ราคาสองเหรียญนะคะ ก็มีนะคะ ราคาหนึ่งเหรียญห้าสิบเก้า แต่วันนี้เราจะซื้อโปรโมชั่นนะคะ ก็คือ สิบสอง ชิ้นนะคะ ในราคาห้าเหรียญนะคะ วันนี้เรามีโปรโมชั่นนะคะ นี่ สิบสอง ชิ้นห้าเหรียญ เราจะซื้อสองกล่องนะคะ กล่องละสิบสองชิ้นนะคะ รส original นะคะ ต้องซื้อราคาโปรโมชั่นนะคะ ไม่งั้นไม่คุ้มนะคะ จะแพงมากนะคะ ชิ้นละสองเหรียญนะคะ ปกติชิ้นละหนึ่งเหรียญสามสิบเก้านะคะ original แต่เราจะซื้อได้ในราคาหนึ่งกล่องห้าเหรียญเท่านั้นนะคะ โอ้ ต้องรอในแอปนะคะ โปรโมชั่นมีบ่อยนะคะ มี มีตลอดนะคะ นี่ชิ้นนี้สองเหรียญนะคะ ชิ้นนี้ก็หนึ่งเหรียญหกสิบเก้า มีหลายแบบเลยนะคะ โอ้ น่ากินทั้งนั้นเลย เดี๋ยวรอแฟนไปจ่ายตังค์นะคะ เขาจะจ่ายตังค์ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะรับของตรงนี้เลยค่ะ คนก็ไม่เยอะนะคะวันนี้ เอาแอปให้เขาสแกนนะคะ แล้วก็จ่าย มีกาแฟนะคะ มี มีกาแฟ มีเอสเปรสโซ่ มีเหมือนกับที่เมืองไทยเลยนะคะ แต่ที่นี่เขาจะทำสดๆเลยนะคะ ไฟจะติดอยู่หน้าร้านนะคะ ถ้าตอนไหนที่ทำสดๆ ไฟก็จะติดที่หน้าร้านนะคะ นี่ได้แล้วสองกล่องเราจ่ายตังค์กันเลยค่ะ เดี๋ยวนะคะจะเดินพาไปดูใกล้ๆนะคะ ที่สายพานนะคะ สายพานที่ทำ Krispy Kreme นะคะ สดๆนะคะ ว่าเขาทำขั้นตอนเป็นยังไงนะคะ นี่ไปดูกันเลยข้างๆนะคะ นี่ก็เป็นชาวต่างชาตินะคะ เขาก็ชอบกินมากนะคะ Krispy Kreme ขายดีนะคะที่นี่
ตรงนี้นะคะก็เป็นเครื่องทำโดนัทนะคะ
นี่เรามาดูกันเลย นี่เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะคะ มันจะออกมาทางสายพานนะคะ ตรงนี้เป็นขั้นตอนการทอดนะคะ แล้วก็ออกมาแล้วก็ไปเคลือบน้ำตาลตรงนี้นะคะ แล้วก็ไปตามสายพานต่อไปเรื่อยๆนะคะ ไปบรรจุใส่กล่องนะคะ แล้วก็ลูกค้าสามารถรับไปสดๆได้เลย นี่นะคะ เราก็มาจ่ายตังค์ตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ ก็ราคาสิบเหรียญนะคะ เงินไทยก็สามร้อยสามสิบบาทนะคะ ได้สองกล่องเลยนะคะ สองกล่องมียี่สิบสี่ชิ้นนะคะ ในราคา สามร้อยสามสิบ บาทเองนะคะ สองกล่อง ในร้านก็มีของขายเหมือนที่เมืองไทยเลยนะคะ แก้วก็แก้วใบละเจ็ดร้อยนะคะ เจ็ดร้อยบาทบ้าง หกร้อยบาทบ้างนะคะ ราคาถือว่าแพงนะคะกับเมืองไทย
ยี่สิบสองเหรียญเหรอวะ เอามายี่สิบสองเหรียญ อันนี้สิบสี่เหรียญเหรอวะ อันนี้สวย
ได้แล้วนะคะ กลับบ้านกันนะคะ นี่ นี่ มาแล้วนะคะ ร้อนร้อนที่สุดเลยค่ะ ร้อนร้อนที่สุดเลย
อ่าน้องคิมร้อน
วันนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอตัวลาไปกินก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ จะพาไปดูอะไรใหม่ๆในอเมริกานะคะ
โอเค
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามฝากช่องด้วยนะคะ บ๊ายบาย